อ้าวเสียง <coughs> สวัสดีค่ะ โอเคทุกคน เราพูดถึงอะไรก่อนดี <coughs> พูดถึงแฟนเฟสโอ้ย คือหนูหายแล้วจริงๆเว้ยทุกคนแค่มันเป็นอาการที่ตกค้างแต่หนูหายแล้ว โอเค เรามาพูดถึงแฟนเฟสกันนะคะทุกคนก็คือ แฟนเฟสที่ผ่านมาใช่ไหม เรื่อง speech ของหนูก็คือ คือแบบมีคนชมเยอะมาก คือแบบลงมาจากเวทีอย่างเงี้ย member ก็หนูไม่รู้ว่า member ไปเห็นจากไหนอะน่าจะแบบในทวิตเตอร์หรือเปล่า คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแบบ พี่วีแบบว่าบอกว่าแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทีมงานก็บอกว่าพูดดี คือแบบ <coughs> หนูก็ดีใจเพราะว่า หนูก็เป็นเด็กที่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะทุกคนแบบว่าหนูก็จะขึ้นชื่อเรื่องพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าแบบเออพอถึงวันนั้นที่เราแบบเออตั้งใจอยากจะพูดอะไรไปแล้วเราพูดออกมาได้เหมือนที่เราอยากพูดก็ดีใจนะคะทุกคนหนู หนูก็คิดคิดคืนก่อนที่จะขึ้นแฟนเฟสเพราะว่าตอนแรกอะ หนูคิดแค่ว่า <coughs> อยากจะ อยากจะคลายเครียด อืม อยากจะคลายเครียดแล้วก็แบบอยากเล่นเกมกับทุกคนอะไรอย่างนี้ แต่ว่า <coughs> ก็รู้สึกว่ามันจะน้อยไปหรือเปล่า แล้วก็ยิ่งผลด่วนได้ที่สิบเจ็ดด้วยก็รู้สึกว่าอืมอยากจะพูดอะไรที่แบบเอออยากพูดแล้วก็ พูดในที่ที่ตอนนี้ยังมีคนฟังเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพูดไปตรงนั้นค่ะ ถึงแม้คนจะไม่ได้ฟังเยอะขนาดนั้น เพราะว่า มันก็ช่วงบ่ายสามอะเนาะ แล้วก็ member ก็มีคนไปบูธด้วย คนไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ก็คนรู้เยอะอยู่นะแบบทีมงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าดี ก็โอ้ขอบคุณมากนะคะ ก็หนูเลือกที่จะหยิบเรื่องของหนูเกี่ยวกับแบบว่า ถ้าเรื่องหลักๆที่แบบหนูเห็นคนพูดถึงเยอะๆ ก็น่าจะเป็นเรื่อง Circle Jam ที่หนูพูดถึงพี่เป้ใช่ไหมกับกับประโยคสุดท้ายที่หนูบอกว่า นั่นแหละ <laughs> ที่หนูบอกว่า หนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้อนาคตของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แข็งแรงขึ้นไปอีก ใช่ก็ <coughs> ตอนแรกอะหนูอะก็คิดอยู่ว่ามันจะพอไหมเวลา แต่ว่าเออไปไปมาแล้วเออเขาก็ให้ให้เกินได้ก็เลยโอเคดีก็ เป็นเรื่องที่หนูอยากจะพูดนั่นแหละ แต่ว่าความจริงมันก็ยังไม่หมดอะหนูก็ยังมีเรื่องที่อยากจะพูดอีก ก็เดี๋ยวมาพูดในไลฟ์นี้ละกันเกี่ยวกับแบบว่าอันดับสิบเจ็ดของหนูใช่ไหม ใช่ ก็ เอ่อ ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าแบบเออทำไมหนูถึงแบบว่าอยากได้อันดับสิบเจ็ด อืม เพราะว่า เออต้องย้อนกลับไปตอนไหนอีกเนาะ เอ่อ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ จี อี ครั้งแรกของหนู เพราะว่าคือหนูอะ หนูยังไม่ได้พูดเลยว่าแบบเออทำไมหนูถึงอยากได้อันดับสิบเจ็ด หนูพูดแต่เรื่องโปสเตอร์ พูดแต่อะไรของหนู แต่ว่ายังไม่ได้พูดเลยเกี่ยวกับอันดับ โอเค ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้อ่านเมนต์นะคะ แต่ว่าทุกคนเมนต์มาหน่อยนะ เพราะว่าหนูไม่อยากให้ หนูพูดอยู่คนเดียว <laughs> ทุกคนช่วยคุยกับหนูหน่อยนะ โอเค ก็คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ จี อี ครั้งแรกใช่ไหมคะทุกคน ก็คือ ตอนนั้นน่ะ หนูอะยังไม่ติดอันดับอะไร เอ๊ะ หรือว่าต้องย้อนไปตั้งแต่เข้าวง เอาจริงๆ อันดับสิบเจ็ดอะเป็นอันดับที่ คือหนูก็รู้อยู่แล้วใช่ปะตอนที่เข้าวงมาว่าแบบว่า เออ มันจะมีงาน General Election แล้วก็ หนูไม่เคยเห็นภาพตัวเองเป็นแบบว่าอันดับที่มันสูงมากๆมาแบบเลยแบบว่า คือแบบ ถ้าแบบเอาตอนที่หนูเข้าวงมาอย่างเงี้ย หนูแบบไม่มีภาพเลยว่าแบบเออ หนูขึ้นไปอยู่แบบ under จะเป็นยังไงอย่างเงี้ย หนูมีแต่แบบว่า next girl ก็อาจจะมีบ้างแบบเป็นภาพเบลอๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนูก็แบบตอนที่เข้าวงมาใหม่ๆ หนูก็ไม่ได้คิดไปถึงเรื่อง general election ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเป็นแค่เด็กฝึกแล้วก็อยู่แต่ใน theater ตอนนั้นที่เปิดตัวรุ่นสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนูก็ไม่ใช่คนที่ เอ่อ ฮอตฮิตหรือว่าแบบเออเปิดมาแล้วแบบโอ้ว้าวคนนี้สวยจังเลย คนนี้แบบ ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ เพราะว่า หนูรู้สึกว่าการที่สมมติว่า เป็นสมมติว่าหนูได้เป็นคนถึงแม้จะพูดไม่ได้เต็มปากว่า เออใครฮอตฮิตที่สุดตอนเปิดตัวรุ่นสามแต่ว่าหนูว่าจริงๆแล้วลึกๆมันก็ต้องมีใช่ไหมล่ะคนที่แบบว่าเปิดตัวมาแล้วแบบอุ้ยน้องคนนี้มาแรงน้องคนนี้มาแรงอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูก็ไม่ใช่หนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะเพราะว่า หนูรู้สึกว่าคนที่เขาแบบว่าได้เป็นแบบ อะไรแบบนั้นโดยที่เออเปิดตัวมาแล้วก็แบบมีคนชอบเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็เป็นโชคดีของเขานะเพราะเขาแบบมีบุคลิกที่แบบ เออน่าน่าสนใจน่าดึงดูดอะไรเงี้ยเป็นโชคดีของเขาหนูแค่รู้สึกว่าเออ คนก็ยังไม่คนยังไม่เห็นในตัวหนูว่าแบบเออความสามารถเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูเป็นคนที่ เออชอบให้แบบเออคนมาแบบชอบตัวหนูจริงๆแบบว่าแบบ หนูรู้สึกว่าการการแบบว่าการเจอหน้ากันแค่ไม่กี่นาทีแล้วชอบเลยมันแบบมันไม่ค่อยแน่นอนสำหรับหนูนะ แต่มันก็มีนะแบบรักแรกพบอะไรแบบนี้แต่ว่าหนูไม่ใช่ type นั้นไงแบบหนูอาจจะไม่ใช่ type รักแรกพบของใครหลายๆคนใช่ แต่หนูหนูก็เลยไม่คิดอะไรใช่แบบตอนเข้าวงอะคือหนูจะบอกหนูเป็นคนคิดบวกมากแบบคิดบวกมากมากมากใช่หนูก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆใช่ไหมคะโดยที่ว่าเออหนูก็แบบมีความสุขกับตรงนี้มากๆแล้วก็พยายามแบบว่าลงรูปทุกวันเพื่อที่จะแบบว่า แบบ communicate กับแฟนคลับอะไรอย่างนี้แล้วก็ดีที่ว่าตอนนั้นแบบมันยังแบบไม่มีแบบว่า คือจะเรียกดีหรือไม่ดีคือแบบมันยังไม่มีกิจกรรมอะไรที่แบบว่า แบ่งว่าแบบยอด member คนนี้เท่าไหร่หรือแบบไม่มีแบบการจัดแถวแบบไม่มีเพลงไม่มีการจัดแถวว่าคนนี้อยู่แถวหน้าคนนี้อยู่แถวหลังอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้แบบ หนูรู้สึกว่าไม่ได้แบบถูกแบ่งแยกอะไรแบบในรุ่นกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอมาช่วง stage trainee ใช่ไหมคะทุกคนคือหนูอาจจะเล่า เล่าแบบ คือภาพหนูมันค่อนข้างเบลอนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนั้นจำได้ว่า มีความรู้สึกอย่างเดียวก็คือรู้สึกว่ารอวันเวลาที่แบบว่าจะถึง stage trainee เพราะว่ารุ่นสามอ่ะจะได้ยินมาตลอดว่าเออจะมี stage trainee มาตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูอ่ะตอนที่เข้ามาเลยยังไม่มี stage trainee หนูอ่ะ มีแค่ความรู้สึกเดียวคือความรู้สึกว่ารอ stage trainee เท่านั้นเพราะหนูรู้สึกว่า stage trainee จะต้องเป็น stage ที่ ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์ในตัวหนูเพราะว่าแบบ หนูแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็ มีความสามารถพร้อมที่จะแบบว่าให้ทุกคนมาแบบ เปิดใจที่จะดูหนูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลย ความรู้สึกเดียวตอนนั้นที่จำได้ก็คือแบบรอ stage trainee แล้วแบบว่า พอมันถึงช่วงซ้อม stage trainee ใช่ป่ะทุกคนหนูก็แบบว่าตั้งใจซ้อมมากแบบว่าตั้งใจมาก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 เพราะว่าคิดบวกอย่างเดียวเลยว่าถ้าหนูอะตั้งใจซ้อมแล้วก็ เอ้ยเราจะบอกอย่างก็คือตอนนั้นอะหนูเป็นเด็กที่แบบว่า มีแต่แบบความแบบ energy มีแต่แบบความสดใสแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนิดนึงแบบว่าหมายถึงว่ามั่นใจในเรื่องการร้องการเต้นของตัวเอง ใช่เพราะว่าหนูเรียนเต้นเรียนร้องเอ้ยหนูเรียนเต้นมาก่อนใช่ปะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนร้องเพลงแบบคือหนูว่าโชคดีตรงที่หนูเกิดมาหูดีแล้วก็เลยแบบร้องเพลงตรงคีย์ไปหมดเลย บางประกาศทีมพอตอนนั้น คือหนูอ่ะ ค่อนข้างมั่นใจว่าหนูจะต้องติดทีมเพราะว่าหนูขึ้น บี ที บ่อยมากๆแล้วแบบ หนูก็ ขึ้นหลายตำแหน่งด้วยคือรวมๆอ่ะหนูขึ้นหนูขึ้น บี ที ไปณตอนนั้นหนูน่าจะเต้นเป็นแล้วประมาณสามตำแหน่ง อืม แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคหนูน่าจะต้องติด จี อี แล้วแหละเอ้ยหนูจะหนูน่าจะต้องติดทีม แล้วแหละเพราะว่า โอเคทีมมันมาจากความสามารถ แล้วหนูก็รู้สึกว่าโอเคหนูหนูต้องติดสิ <laughs> เพราะว่า หนูแบบขึ้นเวทีบ่อยนะอืมก็เลยโอเคเราน่าจะต้องติดนะก็เลยไม่ได้เผื่อใจอะไรไว้เลยแบบ แบบการเผื่อใจเป็นศูนย์นะทุกคนก็เลยแบบโอเคเราต้องติดสิ เราแบบพอประกาศจริงๆใช่ปะก็ไม่มีชื่อหนูคือ นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูรู้สึกว่า แบบ เสียแบบ เสียแบบ เสียความแบบมั่นใจไปเลยแบบครึ่งหนึ่งอะทั้งแบบทั้งชีวิตที่สะสมมาคือเสียไปเลย แล้วเนี่ยหนูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆใช่ป่ะทุกคน อืมแต่ว่าไม่ได้มั่นใจจนถึงแบบไปทำไม่ได้มั่นใจแล้วก็แบบ เชิดอะแต่ว่าแบบมั่นใจแต่อ่อนโยนแบบเป็นคนปกติอะไรแบบนี้ แบบพอพอแบบประกาศทีมแล้วแบบไม่มีชื่อเราอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ ฮะแบบ มันแบบเสียความมั่นใจไปเลยแล้วก็โอเค หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะแบบ จะต้องแบบเผื่อใจไว้ก่อน <laughs> ใช่ก็เลย แต่คนอะก็มาพูดกับหนูเยอะนะว่าเอ้ยทำไมโมเน่ไม่ติดทีม เพื่อนก็แบบพูดด้วยกันแบบเอ้ยทำไมโมเน่ไม่ติดทีมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆคนก็มาพูดกับหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนที่หนู คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเศร้ามากคือแบบปกติอะเวลาหนูเศร้าใช่ปะหนูจะไม่ หนูจะไม่ไม่เศร้าตรงนั้นคือคือเขาประกาศในในงาน ในงานอะไร We Talk เหรอใช่ป่ะทุกคน ที่เขาประกาศในงาน We Talk ใช่ป่ะทุกคนหนูรู้สึกว่าการที่หนูอะร้องไห้ในที่ที่มีคนดีใจอะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับหนูเพราะว่าลองคิดภาพถ้าสมมติว่าหนูลองคิดภาพถ้าสมมติว่ามันเป็นวันที่ดีของหนูแต่มีคนร้องไห้อะหนูจะรู้สึกไม่ไม่ เออแต่ว่าถ้าเป็นหนูหนูก็จะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งของเขาที่เขาจะร้องไห้แต่ว่า หนูอะไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกแบบว่าเอ้ยร้องไห้ทำไมแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ร้องไห้จะไม่ร้องไห้ในที่สาธารณะที่แบบเขาประกาศกันอยู่มีคนดีใจมีหลายอารมณ์แต่เราเลือกที่จะร้องไห้อะไรเงี้ยจะไม่ทำแบบนั้นแต่แบบวันนั้นนะขอโทษจริงๆคือแบบว่าห้ามไม่ไหวแบบว่าไม่ได้เตรียมใจไหวก็เลยร้องไห้ คือแบบว่าอยากพูดหลายรอบแล้วว่าแบบขอโทษมากๆแต่ว่า ไม่ได้พูดสักที ที่มี stage บี ที อ่ะเพื่อนทุกคนที่ติดทีมก็คือขึ้นไปเต้นข้างบนส่วนหนูก็คือแบบว่าเต้นเป็น trainee ในแบบ ในเพลงโกเมเนะที่แบบขึ้นไปกระโดดตบอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ซึ่งแบบตอนแรกที่เราเป็น trainee ด้วยกันทั้งหมดอ่ะก็ไม่รู้สึกอะไรนะแล้วก็รู้สึกแล้วก็เคยคิดด้วยว่าถ้าไม่ติดทีมแล้วมาเต้นจริงๆแล้วเพื่อนคนอื่นติดจะรู้สึกไงก็เฉยๆแต่ว่าพอถึงวันนั้นจริงๆแล้วแบบ พอถึงวันนั้นจริงๆแล้วมันเสียใจมากแบบว่า ลง stage มาคือหนูร้องไห้เลยทุกคนแต่ว่าไม่ได้บอกใครเพราะว่าอาย <laughs> มันเขินแล้วทุกคนบอกทุกคนว่าร้องไห้อะไรอย่างงี้แต่ว่าเอาเหอะแล้วนิวร้องมาทางไลฟ์แล้วก็พูดไปเลย <coughs> ว่าแบบหนูมีรูปด้วยปกติเป็นคนไม่ถ่ายรูปตัวเองตอนร้องไห้นะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ไม่อยากเก็บอะไรแบบนี้ไว้แต่ว่าวันนั้นแบบ วันนั้นพอลงมาจาก stage ใช่ป่ะเห็นเห็นเพื่อนเต้นกันเพลงอื่นแล้วเราไปเต้นเป็นแบบ trainee ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็แบบซ้อมมาด้วยกันแต่เราไม่สามารถติดไปกับเพื่อนได้ก็ร้องไห้ในห้องแต่งตัวอะไรทุกคนมันเป็นห้องแต่งตัวสำหรับ trainee อะไรอย่างเงี้ยก็เลยร้องได้เพราะมีเราคนเดียวแล้วมันก็แบบห้องเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็เลยแบบนั่งร้องไห้แล้วก็ ร้องไห้ร้องไห้ <coughs> แบบนั่งอยู่แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปทำได้อย่างงี้ <laughs> หนูจำได้เลยใส่หมวกแล้วก็น้ำตาไหลอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวสีฟ้าแล้วก็ <laughs> ทำมือแบบนี้ <laughs> ใครอยากเห็นรูปไหมคะ <laughs> พี่ใครอยากเห็นรูปปะหนูมีจริงๆนะ หยิบขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ย ยกทำมือ กูดแล้วก็ทำปากอย่างงี้ <laughs> ว่าตลกก็เลยทำก็เลยแบบโอเค ลองลองลองถ่ายรูปดูเป็นรูปแรกที่แบบถ่ายรูปตอนร้องไห้ หนูจะให้ทุกคนดูรูปตอนไหนดีอะ หลังเลือกตั้งไหมถ้าหนูแบบได้อันดับที่ชอบเดี๋ยวเอาให้ดู เป็นรูปที่ ความทรงจำอยู่ตรงนั้นเยอะมาก <laughs> แต่มันก็แบบไม่ได้ มันเหมือนรูปที่แบบเคยเห็นบ้าคนที่เศร้าแล้วยังทำหน้าแบบอย่างนี้อยู่อะ <laughs> ตลกอะเหมือนมีมอะทุกคนหนูกลัวทุกคนไปทำเป็นมีมอะ <laughs> โอเค <coughs> เล่าต่อ แล้วแบบว่า โอเค หลังจากนั้นหนูขออนุญาตข้าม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  ข้ามมาต้องเล่าตอนที่ติดทีมปะ เล่าตอนที่ติดทีมปะตอนที่ติดทีมอะเล่าอย่างหนึ่งก็ได้ก็รู้สึกว่าดีใจ ในที่สุดก็มีวันนี้สักที แต่ว่าหนูรู้มาแว่วๆอยู่แล้วว่าหนูจะได้ติดก็เลยรู้สึก โอเคดีใจจบแค่นั้น <laughs> เพราะว่า เอ้ยแล้วก็ขอบคุณคนนึงมากๆนะคะที่ <coughs> วันนั้นใช่ไหมที่หนูไปออกโรดโชว์ครั้งแรกหลังจากที่ไม่ติดทีม วันนั้นน่ะไปออกโรดโชว์ครั้งแรก คือตอนนี้กี่สีแล้วอะไปออกโรดโชว์ครั้งแรกหลังจากที่ไม่ติดทีม แล้วมีพี่คนนึงเข้ามาไฮทัช หลังจากจบโชว์ใช่ปะแล้วเขาก็พูดกับหนูว่า โมเน่เก่งมากเลยทำไมไม่ติดทีมหนูแบบ พี่คะคือแบบหนูไม่ได้ร้องไห้นะตอนนั้นแต่ว่าหนูแบบดีใจมากคือพี่เขาแบบ ทำให้วันนั้นของหนูเป็นวันดีๆเลยไม่รู้ว่าพี่เขาฟังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าหนูจำได้ว่าพี่เขาไม่ใช่แฟนคลับหนู แต่ว่าไม่เป็นไรขอบคุณมาก พี่เขาพูดกับหนูแบบนั้น ก็เลยทำให้ดีใจมากๆ หนูก็ไม่ตอบแล้วพี่เขาไปเพราะว่าหนูดีใจจนตอบไม่ถูกเลยเพราะแบบมีคนเห็นหนูด้วย ถึงแม้ว่าวันนั้นหนูจะไปกับแบบ member รุ่นหนึ่งที่เขาแบบว่าเต้นเก่งร้องเก่งแล้วก็แบบ เราไปเต้นข้างๆเขาอะไรเงี้ยก็ยังมีคนเห็นก็รู้สึกขอบคุณพี่เขามากๆที่เขาพูดแบบนั้นกับหนู ใช่ โอเค แล้วก็ตอนติดให้เล่าเหรอ คือ ดีใจ แค่นั้น <laughs> แค่รู้สึกว่า โอเค สักที <laughs> รู้สึกว่า คือไม่อยากรู้สึกเยอะอะคือรู้สึกว่าประเด็นทีมเป็นประเด็นที่แบบ มันฝังใจนึกออกปะ อืมก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากรู้สึกเยอะ ใช่ แค่แค่รู้สึกว่า โอเคติดสักทีโล่งแล้วโล่งจังเลยได้เต้นกับ member คนอื่นในฐานะทีม บี ที แค่นั้นเลย เพราะว่า แบบตอนที่ไม่ติดมันแบบเสียใจจนแบบ ไม่อยากรู้สึกอะไร แล้วกับ แถวๆนี้ ใช่ <coughs> หลายๆคนอาจจะคิดไปแล้วว่า เอ้ยโมเน่ไม่อยากคือได้สิบเจ็ดแล้วถ้าสมมติเป็นสิบหกหรือสิบห้าสิบสี่สิบสามหรืออะไรก็ตามที่สูงกว่านั้นคือไม่อยากได้หรอ ไม่ใช่นะทุกคน คือคือหนูอะ เอาจริงๆตอนที่หนูเขียนไปอะ เอาจริงป่ะตอนนั้นนะตอนที่เขาบอกว่าจะมีเลือกตั้งอะคือมันก่อนที่ทุกคนจะรู้ใช่ปะล่ะ หนูอะเห็นภาพแค่สูงสุดของตัวเองคือสิบเจ็ดแล้วหนูมา หนู คือมีแฟนคลับเข้ามาถามหนู เคยมีแฟนคลับเข้ามาถามหนูว่าคิดว่าตัวเอง จี อี จะได้เท่าไหร่หนูตอบเขาไปว่าหนูอยากได้ under นะคะ แต่หนูคิดว่าตัวเองน่าจะอยู่ next girl คือหนูคิดแบบนั้นจริงๆเว้ยทุกคนหนูไม่ไม่หนูไม่คิดว่าตัวเองจะไปอยู่ใน under ได้ด้วยซ้ำหนูรู้สึกว่าเขียนสิบเจ็ดไปเพราะมันคือสิ่งที่สูงสุดที่เราจะทำได้ หนูไม่คิดว่าหนูจะอยู่ในเซมบัสึในงาน General Election ครั้งนี้ แต่แบบพอผลดวงออกเป็นแบบนั้นแล้วแบบพอหนูเห็นทุกคนโหวตกันเอาจริงๆหนู คือแบบด้วยความที่ว่า จี อี มันห่างกันมากแล้วแบบการเพิ่มขึ้นของแฟนคลับหนูมันเยอะขึ้นมากๆจริงๆมันเลยแบบ หนูเหมือนหนูไม่ได้เห็นภาพนี้มานานมากๆแล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยมันเลยทำให้แบบ หนูกะไม่ถูกว่าหนูควรจะเขียนอันดับอะไรลงไปนี่ออกไหมหนูก็เลยเขียนสิบเจ็ดลงไป ก็หนูก็เลยเป็นอะไรแบบนั้นแหละทุกคน แต่ว่าพอถึงตอนนี้หนูก็ พอพอถึงตอนนี้หนูก็รู้สึกว่า เออ มันก็มีโอกาสที่จะติดเซมอยู่นิดนึงนะ คือถ้าทุกคนให้ให้ให้เซมหนูมาหนูก็จะยินดีรับไว้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมาก หนูรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่มีโอกาสที่ทำที่แบบจะทำสิ่งที่ ทำให้ได้สมหวังมากที่สุดก็ ขอ รบกวนทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณบ๊ายบายขอบคุณสำหรับไลน์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะพูดอะไรออกไปเยอะมาก overshare สุดๆ แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ นั่นแหละทุกคน ยังไงก็ <coughs> หนูเชื่อทุกคนทำได้ แล้วก็ เราก็สู้กันมาขนาดนี้แล้วเนาะ ก็ ขอฝาก อันดับที่สิบเจ็ดไว้ด้วยนะคะทุกคน หนูเชื่อว่าทุกคนทำได้ ขอฝากด้วยนะคะ อืม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายยิ้มเยอะๆนะ ได้ค่ะ สัญญา บ๊ายบาย